ณวันนั้นเหนื่อยไหม
เหนื่อยไหมหรอเหนื่อยมากตั้มเอาจริงๆอะคือคำว่าเหนื่อย <laughs> เหนื่อยมากๆแบบเหนื่อยสุดๆแต่ว่าไม่เคยบอกตัวเองเลยก็คือแบบยอมแพ้หรือว่าแบบ ไม่เอาแล้วอะไรเงี้ยก็จะไม่บอกตัวเองเลยนะเพราะว่ารู้สึกว่าโอเคคนเราเกิดมาเพื่อเหนื่อย อันเนี้ยสิ่งที่รู้สึกคือคนเราเกิดมาเพื่อเหนื่อย เหนื่อยมากเหนื่อยน้อยเหนื่อยไม่เท่ากันแต่ว่ายังไงก็ตามมนุษย์ทุกคนเกิดมาเพื่อเหนื่อยไม่งั้นมันจะไม่ใช่คุณค่าของชีวิตวันนี้ลูกเหนื่อยมากกว่าคนอื่นลูกยินดีอย่างที่ลูกบอกว่าลูกยินดีเพราะว่าเคยมีความสุขอะ วันนี้ถ้ามันจะต้องเหนื่อยเพื่อให้ความสุขกลับมาทำไมเราจะไม่ทำอ่ะ ก็ยอมเหนื่อยแล้วก็หาอะไรให้ตัวเองรู้สึกมีความสุขการไปเจอเพื่อนอ่ะคือฮิวมากๆอันที่หนึ่งอยู่แล้วการไปเจอเพื่อนอันที่สองก็คือ หลาน คือมองหน้าหลานทุกครั้งอ่ะมันก็คือเหมือนเขาคืออนาคต คือเรารู้สึกว่าชีวิตเราแย่มากลูกอาจจะโชคดีมากเลยนะที่มีหลานอันนี้แบบบอกได้เลยตรงนี้เลยว่า